อ้าวทักทายสบายดียามแลงๆเนาะ มื้อนี้ก็ สิมาวาง หมากกล้วย ไว้เนาะ ไว้ยิงนก นะตามนายพรานเพิ่นมา เป็นได้ไดมื้อนี้นายพราน สิมานอยู่บ่
โอ้มื้อนี้อ่านว่าจะ ร้อยชนร้อยละ มันต้องถึกระดับ
ฟังเสียงนกฮ้องนี่คือมันสิกินมากินอยู่เนาะ กล้วยเครือหนึ่งนี่
ต้องหาสถานที่ก่อน
ทำเลเอาว่าง เอามากล้วยขึ้นก่อนกล้วยเราก็เอามาเครือหนึ่งเนาะ มันคือสิมันสิกินอยู่มื้อนี้ อืม
ต้นไม้ ตามที่บ้าน
ไปทางไหนละ อย่ามันอย่ามัน
เห็นมันเนาะ
อืมไว้มันกินมะกล้วยละ ป้าพุ่นได้เหรอ อืมอืมอืม นี่ มันตึบพุ่นบอก อย่ามันบ่เห็นตึบหลาย
นั่นเนี่ย
อืม
เออขึ้นต้นธิดาบ่ตัวนี้
อันนี้ก็เป็นบ่อนเฮาสิมาปะมะกล้วยไว้เนาะ เสียมะกล้วยขึ้นมัดใส่กรงไม้ไว้ เบิ่งทรงผมเพิ่นก็ฮู้นายพรานนี่เข้าป่าทรงผมบ่ตกเลย
อืม แล้ว
นายพรานหนวดเฮา
กระตุก
ปะกกสะพางกูบ่เฮ้ย ฮะ ปะกกสะพางกูบ่ ผู้แล้วบนเว้าเช้านี่แหละ
นะ
อืม
ไปเบิ่งสมควรบ่
เช้านี้มาต่อไก่ก็บ่ได้พี่สัง บ่มานเช้านี้ ต่อไก่เข้ามามันปบเนาะ
ว่าจะพี่เนาะพี่
เออ
มันคือไม่บอก
อืมมันสิขึ้นได้บ่ถึงนั้นน่ะ
ฮะ
ขึ้นได้บ่
ตัวน้อยนี่
อืม
โอ้เรื่องอะไรได้นะ
ผู้บ่เอากกนั่นก็ได้
ฮะ
ฮะ
เราบอก
อืม สุมเครือทำเลดีอยู่เด้
น่าจะเห็นมั้ง
ขึ้นกับตัวกกสะพางนี่เป็นไดซะ เอาขึ้นกกสะพางนี่เป็นได
ก็จะฟังว่า
อือ คันยังให้มันเห็นนะ โอ้กกนั่นก็ได้เอาขึ้นไปปะนั่นกับตัวเครือ นี่ก็นายพรานเพิ่นยังหาบ่อนทำเลอยู่เนาะ สิปะบนใดดี ปะให้นก กินเสียหลายๆแล้วเราสิมาดัก เบิ่งมันสิ มีหลายอยู่บ่
แน่ใจแล้วบ่เนี่ย
เออ นี่ เอานี่บ่
ตัวนี้บ่
อืม ในการเลยนี่มัดคือกระตูนนี่
นี่บ่
งามกระทุนนี่อืม
เอาเครื่อง ขึ้นมันไหน
ตอนนี้ก็เลือกทำเลได้แล้วเนาะ
คนบ่ต้องกินเนาะอันนี้เนาะให้นกกิน
เนี่ย คนอยากยังไม่ได้อยากนี่ ยังไม่กิน ไม่นก นี่เป็นกล้วยเขาเนาะ
เฮ้ยยะ
สุกนะกินไหมฮะมากสุกนะ
ป่ายะ ฮะ โอ้ไปต่อนกได้ตัวนี้ได้
บ่
เออตัวนี้บ่มาเลยแล้วแหละบ่ได้
เอาเครื่องแน่นๆมัด สุ่มยิงเขาได้สิไปทางใด
นี่บ่
อืม ฮะ เนาะ
โล่งๆแล้วนะบ่อนเราอยู่บ่อนโล่งๆแล้ว สิเป็นไปได้บ่ฝนตก
กล้วยนี่ก็มาไกลกล้วยมาแต่สวรรค์พู้น
ไม่ได้การนะ
ดูทรงผมนายพรานเพื่อกันแล้วนะ ปะไว้ประมาณ สองสามมื้อหมดไอ้สิมาเบิ่ง มันสิมีหยังกินอยู่บ่
เด้อ
ติดตามไปนำกันพี่น้องเลย อี พี นี้สิได้ให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะ ยัง อี พี ยัง อี พี สองยังคลิปที่สองคลิปตอนมามายิงนก แล้วสิเอาลงให้เอา เอาลงให้เบิ่งอีกเนาะ
ต้นใหญ่หรือต้นน้อย
หืม ต้นใหญ่เลยแถวงามกระทุนนี่
เป็นโดดได้ ยุบไหมเนี่ย อันนั้นเด้อเด้อ
หืม ไม่ได้
ชุดก็เลยลุกเอาเนี่ย
เพิ่งขึ้นไปแล้วเนาะ นายพรานเนาะมันบ่เอ็ดลงบ่เฮ้ย ว่างคือขึ้นมัดบกกล้วย เฮ็ดได้นี่ เอาขึ้นให้บ่นี่
ยื่นไปยื่นยื่นยื่น
ยื่นทางไหนอีก
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ ลำบากแล้วพี่น้องเลย พูดละ
ถึงหรือเปล่า
บนป่าบกกล้วยพูดละ นี่ก็เขาก็เอาขึ้นไปแล้วเนาะกล้วยเนาะ ยื่นเสือกมัดกล้วยเพื่อนกิน
ง่าล่มบ่ง่าทึ่ง
ฮะ
ใช้ตรงนี้บ่
เออ
นี่
เอาน้ำตีนนี่ก็ได้นี่ กันว่า อืมอืมอืม เอาขึ้นไปเลยเห็ดแคนนะบุปะใส่ก็ได้งามนะฮะ เห็ดน้ำแนบไว้นะมันงามกระถุนนะก็ได้ คันอยู่ป่ากล้วยผมยัง อยู่คนมาไก่มันยังมากิน
มองแล้วบ่นี่
เอออย่าว่าแล้ว
ฮะ
อืม พอดีเลยก็เล่นขึ้นไปโตนใช่เลยฮะ บรรยากาศป่าเนาะ หาอยู่หากินพี่น้องเลย เดี๋ยวมือใหม่สิมาเฮ็ดคลิปต่อไก่ให้เบิ่ง ทุกคนเลย ตอนนี้เขา มาแต่วางกับดักนกเนาะ มาก็เลาะยิงมาเลย ยังบ่ทันได้นกจักโตนี่ก็ ทางมือปืนเพิ่นนี่ หากระเฮียนยิงเพิ่นว่า เคยยิงแต่กระทุน น้องไก่ซะ นี่จบไปเลย ก็กระทุ่ม หาอยู่หากินยามแลงพี่น้องเลย ลั่นไก ลั่นไกไว้เนี่ย ดึงไว้แล้วลั่นไกเขาดึงกันซากมัน ดึงกันซากไว้เออ อืมนั่นแหละ มาก็ยังบ่ทันได้นกจักตัว คนเลย มันก็ค่ำละมาค่ำมื้อนี้ ประมาณสี่สี่ห้าโมงแหละออกมายังไม่ได้นกจักตัว เห็นไก่ป่าก็สองสามหมู่บ่ได้ยิง มันลักโพด นายพรานเพิ่นก็อยากยอมละเพิ่นว่า ไก่แถวนี้มัน
นี่คือมักเล่นนี่นะ
เก่งอีหลี เพิ่นว่าเป็น อันนั้นก็อาจารย์นะไก่ป่าอยู่นี่ หูเบิดละ
หนอง
ไปเบิ่งน้องไปเบิ่งนกเจ้าอืม คลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปส่ำนี้ละทุกคนเลย นกบ่ได้ดอกนกมื้อนี้ก็ เพราะว่าเรา ออกอ่าน วาง กับดักไว้ มาเอากล้วยอันปะใส่กุ้งไม้ไว้ สามสี่มื้อบ่ได้สิมายิงนกให้เบิ่งบัดนี้ สิได้หรือบ่ได้ก็ติดตามนำ กัน อี พี สองพุ่นละ สิได้กลับก่อนคลิปนี้ก็ คลิปหน้าพุ่นละพ้อกันใหม่